English Around the World.
เราไปเดินในสวนกันนะครับ วันนี้เราจะเจอสัตว์อะไรมั่ง เฮ้ย เฮ้ย นี่มันแกะนี่ว่า แกะจริงๆด้วย
Sheep, sheep.
โอ้สุดยอดเลย ว้าว มีวัวด้วย
Cow, cow.
วัว โอ้ วัวจริงด้วย โอ้ยวัว มีอะไรกันเนี่ย โหลิง มีลิงด้วย โอ้ลิงกำลังเกาะต้นไม้เลย ลิง
Monkey, monkey.
ว้าว มีเสือด้วยโอ้ยเสือจะกัดไหมเนี่ย
Tiger, tiger.
จะกัดไหม อือหือ เสือ เฮ้ย ม้าลายกินพริก
Zebra.
เฮ้ย ม้าลายกินพริก เฮ้ย ม้าลายกินพริก โอ้ ม้าลายกินพริก โอ้ นี่ไง นี่ไง ยีราฟ โอ้ ยีราฟมันนี่
Giraffe, giraffe.
โอ้ ยีราฟ มีไก่ด้วย ไก่กุ๊กกุ๊ก ไก่กุ๊กกุ๊ก ไก่ไก่กุ๊กกุ๊ก
Chicken, chicken.
โอ้ มีควายด้วย ควาย ควายกำลังกินหญ้า
Buffalo, buffalo.
ควาย เฮ้ย สิงโต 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 จะ จะกัดไหม
Lion, lion.
อืม สิงโต อืม สิงโต เฮ้ย ช้างเว้ย
Elephant, elephant.
ช้าง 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 อือหือ จับช้างเลยช้าง ช้าง อืม ช้าง เฮ้ย มีอะไรอีกวะ มีอะไรอีกไหมครับ อืม เฮ้ย โอ้โห มีรถถังด้วย เฮ้ย มีปืนด้วย
Rifle, rifle.
โอ้โห มีปืนด้วย โอ้เจ๋งไปเลย ปืนด้วย มีรถถังด้วย รถถังวิ่งได้ไหมเนี่ย
Tank, tank.
โอ้ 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 โอ้ยรถถังวิ่งได้ด้วย ว้าว ถังวิ่งได้ด้วย โอ้เยี่ยมเลย รถถัง โอ้ ถังวิ่งได้ด้วย โอ้ แจ่มไปเลย
Thank you very much.
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ